เอาล่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเล่นจุดพักใจเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแต่งตัวกันก่อนนะเพราะว่าเราใช้ตัวละครซ้ำมาเยอะแล้วเนาะไปโซนที่ผมจะไปเนี่ยก็จะเป็นโซนอ่า Funny Meme นะครับอ่าผมจะไปประมาณยี่สิบแปดแล้วกันนะยี่สิบแปดมีอะไรบ้างโอ้ยี่สิบแปดมี Angry Bird แล้วก็อะไรไม่รู้อีกมากมายกับคาร์บอยอีสาน <laughs> The Dead Sheriff อันนี้ผมเคยแต่งไปแล้วเห็นไหมนี่ผมซื้อมาจากแบบนี้เลย ดับเบิลยู เค ซี นะครับเดินไปดูอีกนิดนึงซิมีอีกเปล่า เฮ้ยมีมีมีนี่ไง Catnap Catnap กำลังเป็นกระแสอยู่ใช่ไหมจากไอเกม Poppy Playtime เนาะเท่าไหร่วะโอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบเองเฮ้ยแค่นี้คุ้มนะเนี่ยคนดูเอาละเดี๋ยวผมจะกดซื้อเลยนะกด buy all เลยเอาละห้า Robux มันเริ่มแล้ว กดซื้อครับแล้วก็กางเกง แล้วก็หมวก Catnap ห้าสิบ bucks ถูกนะเนี่ย แล้วก็สร้อยคอของ Catnap อันนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวร้ายเลยไหมไอ้ที่มันพ่นควันได้ปะผมลืมว่ะ โอเคแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครด้วยเอ้ยมีหางด้วยอยู่ห้าสิบ bucks แล้วก็ตัวละครปะอ๋อหัวด้วยแฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า bucks น่าจะเป็นทั้งเซตเลยมั้ง มั้งนะ นี่ไง Roblox สองจุดศูนย์ สิบห้า Robux ไม่แย่ครับไม่แย่เฮ้ยมันเกินหนึ่งร้อยหกสิบ Robux แล้วเนี่ยจริงๆเราซื้อแค่ข้างล่างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อหมดนะแต่ผมซื้อหมดไงกดที่สีเขียวนะครับ แล้วก็กดใส่เลยกดโอเคปุ๊บพอเรากดใส่แล้วนะครับก็ให้ลองกด reset ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ดูนะ นี่เรียบร้อยครับผมน่ารักจังเลย Catnap แต่พอเราเข้าจุดพักใจเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวเล็กลงเนาะใครที่อยากซื้อตัวละคร Catnap นะครับก็ลิงก์ map อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนะหรือ search ชื่อไปเลย ดับเบิลยู เค ซี Office Design นะครับอย่าลืมมาซื้อ Catnap เยอะๆนะไม่เข้า map นี้เป็นเกย์แค่นั้นแหละ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้ย Catnap มาแล้วนี่ไงตัวเล็กมันก็จะประมาณนี้แหละคนดูโอ้ยวิ่งโคตรเร็วแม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 ว
โอ้
เฮ้ย
ไปด้วยกันเช้านี้ก็ไม่ยอมนอน
เฮ้ยอยู่ไหนวะไปหาคนอื่นกันเฮ้ยแม่ใหญ่ใช่ปะผมเจอแม่โหด ดูเลย
เดี๋ยว ไม่ใช่
เดินหนีเลย
ไอ้แมวไอ้ม่วง หนูลูกน่ารักจังเลย
เอ้ยมีคนรักด้วยเออ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารักจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยนี่อุ้ม โอ้ยช่วยด้วยผมโดนมนุษย์ขโมยตุ๊กตาแมว
เขาได้รับแมวหนึ่งอัตราเว้ย
พ่นควันใส่หน้าเลย
แม่ น่ากลัวอยู่แบบ
อะไรในเกมอาจจะน่ารักน่ากงน่ากลัวอะไรนี่อุ้มเลยนี่แล้วพ่นควันใส่หน้า
ควันหรืออะไร มีน้ำเลยนะ
ไม่ไม่มีรีวิวไม่ดีสองอัตรา ลงมาเลย
เสียงจมน้ำเฮ้ยหนุ่มเทสดีเฮ้ยชื่อสีทำไงวะอ๋อนี่มีชื่อสีอยู่เขาก็มีใหม่นี่หว่าทำไมเขาไม่พูดกัน อุ้ยอุ้ยแม่ใหญ่ มีย่อขนาด
อุ้ยนายชอบอะไร นายวนมาหลายรอบ
มีคลิปหนึ่งที่มีมีคลิปหนึ่งที่ทำให้ดูแล้วไม่ค่อยอยากจะดูต่อคือคลิปไอ้แมมน้องแวมไพร์อันนั้นแหละทำให้ทำให้เลิกดูไป
ลองเพลงลองเพลงมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เออรักนะครับ
รักกันแหละ
เออ โอ้ยมาอีกแล้วกูเข้าทุกเซิร์ฟเจอ Skibidi Dom Dom yes yes โอ้ยรอบนี้มันไม่ใช่เป็น Skibidi มันเป็น Speakerman
เราจะมามุงกันทำไมวะพี่
เฮ้ย
ผมก็คิดงั้น
ฟูลี่หมอปลาข้างโอ้กลายเป็น ที วี Man แล้ว
อันเนี้ย
เฮ้ยทำอะไรอะกลุ่มนี้ ไอ้ยา ร้องเพลงไปดีกว่า เฮ้ยตัวเชี่ยนี่อีกแล้วมันคือตัวอะไรวะคนดู ผมเคยเห็นมันสักพักแล้วมันคือตัวอะไรวะ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย Catnap
Catnap เมียว
น่ารัก
เมียวเมียว
แมว แมว
เมียว
แมว
เมียว
แมว
เมียว
แมว
แมว
แมวแมว
แมวแมว
แมว
แมวแมว นี่ไง เฮ้ยน่ารักจัง อันนี้ก็สไตล์อะไรวะเท่วะสไตล์ไซเบอร์วะ cyberpunk ปะ cyberpunk เป็นอย่างนี้เหรอไม่น่าใช่นะ แฟนตาซีแล้วกันเนาะ สไตล์แบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่โชว์กล้ามอันนี้แม่ใหญ่ ของแท้ เดินไปเดินมาเนี่ยเราอาจจะเจอ Catnap ด้วยกันเองนะเนี่ย โอ้โอ้โห เฮ้ยนี่ไง ห้ามเกย์ no เกย์แต่ผมจะเกย์อยู่ดี โอ้แล้วมันจะเปิดเพลงทำไมวะใครตอนเอ้ยเอ้ยยิงตัวเปิดเพลงก่อนมันไส้ เฮ้ย สาว เดินมาเลยเรียกร้องความสนใจก่อน
ที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวปะวะไม่เยอะมั้ง
โอ้กูไม่ซื้อเป็นของ
มีเรือดำน้ำไปอินเดีย
กูแบบให้คนขับมาขับ
เฮ้ย
แต่แตกในยังสุดท้ายไม่ได้หลวง
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ใช่ไหมพี่ผมอ่านถูกไหมเนี่ย
แต่งชุดโคตรเลื้อนอ่ะ
ใช่พี่พี่ลอยได้พี่เก่งมากเลยพี่ผมตบมือให้ สุดยอดเลยพี่ไม่มีใครเก่งแล้วพี่ละ
นี่ไงพี่พี่ เอานี่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เหรอพี่ชื่อพี่คนเนี่ยคนเนี้ยชัวร์ เจอพี่มาอ๋อแตก
บางอาจมารู้ดี อืม
Wait what?
เขาคิดว่าเขาคิดว่ากูอยู่ในป่า
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่ผมผมให้คนเนี้ยนะผมให้คนเนี้ยพี่เอาปะ
เฮ้ย ดีครับดีครับ
เอ้ยดู เห็นไหมบอก ไม่จำเป็นอ่ะ
โอ้อะไรวะใจร้าย
ใครใครเป็นไรหรือเปล่าครับ ใครต้องใครเป็นไรหรือเปล่า
เห็นได้ยินวะ ไม่ได้เห็นปะวะ
แล้วแล้วแล้วเสียงที่กูชอบสุดไหมตอนนี้
อ้าวตายเลย เฮ้ย เฮ้ย
หลอนไปเองหรือเปล่าวะหรือว่านอนน้อยวะเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียง แต่นอนน้อยไปมั้ง
ฮะ
เฮ้ย
นอนน้อยไปหรือเปล่าไม่รู้ได้ยินเสียงคนพูด